ลุ สิบสอง สิงหาคม บังคมบาท พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พสกนิกรน้อมใจไทยทุกดวง ประทับทรวงอภิวันอัญชุลี ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นสยาม ทรงงดงามพระจริยวัตรสวัสดิ์ศรี ทรงบุญญาสมสง่าพระบารมี ราชเปรมปรีเกษมสุขทุกคืนวัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนรัตน์ทั่งทอง อธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม สำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่